สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็อัปเดตสถานการณ์ตอนแลงนะครับผม ปล่อยลูกๆ เลี้ยงนะครับมื้อนี้ นี่เลย ปล่อยสนามหญ้าเฮาเลยครับ หญ้ากำลังยาวนะครับ เพราะว่าบ่ได้ปล่อยหลายอาทิตย์แล้วนะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศเย็นๆ ยามมื้อแลงครับพี่น้องนะครับ ปล่อยให้เขาเล็มซะก่อนเนาะ จั่งสิเอาเข้าคอกพัก เข้าคอกนอนเนาะ งัวช่วงนี้ก็บ่ค่อยอ้วนนะครับ เพราะว่าเขาก็ หนึ่งละ บางเทื่อคอกที่เขานอนพักอาจจะแฉะนะครับ อาจจะแฉะจนเกินไปนะครับ แล้วเขาจะนอนบ่ได้นะครับ จนกว่าจะนอนได้ก็ยืนนอนนะครับ บางเทื่อเนาะ ยืนหลับก็มีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาหารเราอาจจะบ่เพียงพอนะครับ อาหารเสริมเฮาบ่มี แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือนะครับ ยุงหลายครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ยุงหลายนะครับ ฝนตก น้ำชุก น้ำชุ่มนะครับ เขาก็สิมีน้ำขัง แล้วก็สิมียุงนะครับ นี่แหละ ข้อเสียก็คือนี่แหละครับ มียุงหลายนะครับ เขาก็สินอนบ่ได้ดีปานใด ยามมื้อคืนจะได้มาฉีดพ่นซันไลต์นะครับ เอาซันไลต์ ถ้าผู้ใดมีมุ้งเด้อพี่น้องเด้อ มีมุ้ง เวลาเฮาเข้าคอกนอนนะครับ ถ้าผู้ใดมีมุ้ง เอามุ้งลงแล้วแม่นบ่ครับ จักประมาณจักดึกๆ อะครับ ประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับ เฮาแยงไฟเบิ่งเลยครับ จะบินเต็มข้างในมุ้งอะ มันเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับ เฮาเอาซันไลต์นะครับ ผสมกับน้ำใส่ถังฉีดนะครับ ผสมกับน้ำซื่อๆ ครับ แล้วก็ใส่ถังฉีดเลยนะครับ พี่น้อง เข้าไปในคอกแล้วก็ฉีดเข้ามาให้เขาติดกับมุ้งนะครับ ฉีดใส่โตเลยนะครับ ฉีดใส่โตยุงเลย นี่แหละครับ ตกลงมา ตายครับพี่น้อง นั่นละ ลองเบิ่งนะครับเด้อ พี่น้องทุกท่านที่เลี้ยงงัวเฮาเนาะ นั่นแหละครับผม ฝนก็สิตกแล้วครับ อัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งเนาะ เอาเริ่มลงเม็ด เริ่มลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม สวัสดีนะครับ